สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์เมื่อวานสาวไทยก็โชว์ฟอร์มครั้งแรกนะครับทำเอาแฟนๆต่างประทับใจ มาพูดถึงตัวตบทำคะแนนหลักกันนะครับ อย่างเพียวกับบุ๋มบิ๋มบอกเลยว่าสมราคานะครับที่ไปลับฝีมือถึงลีกตุรกี และได้ต่อสัญญาอีกปีทันทีนะครับ ทั้งสองคนเลยแน่นอนว่ามีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ทีมชาติปีก่อนๆแล้ว แต่เมื่อไปเล่นลีกยุโรปนะครับ สี่ห้า เดือน แข็งแกร่งขึ้นมากๆจริงๆครับ และเมื่อกลับมารวมกันในทีมชาติ ก็ทุบๆกันรัวๆเลยนะครับทำแต้มได้รัวๆ ท่าตีนะครับบอกเลยว่าใส่สุดตัวนะครับทำให้ลูกตบหนักหน่วงมากๆ น้ำหนักบอลบอกเลยว่าขุดยากมากนะครับ หนักมากๆ มาถึงวันนี้สุขใจจริงๆครับ ที่ได้เห็นทั้งเพียวบุ๋มบิ๋มปังกันขนาดนี้นะครับ เยี่ยมมากๆเลย สาวๆทุกคนนะครับ สามารถช่วยยกระดับทีมได้ดีจริงๆ ยอดเยี่ยมมากๆครับ